2ราศีนะครับที่ช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์นะครับขอพรแล้วมีโอกาสจะรับทรัพย์มีโชคมีลาภจากเทพเทวดาที่ท่านรักนะครับในหลักโหราศาสตร์ไทยตอนนี้ดาวพระเกตุที่มองถึงดาวเกี่ยวกับเทวะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรทำมุมที่ดีให้กับ2ลัคนาราศีนี้นะครับนั่นคือสิงห์กับพิจิกนะครับอยู่ยาวจนไปถึงวันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับสำหรับชาวสิงห์ดาวพระเกตุโคจรเข้ามาสถิตในเรือนเงินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านนะครับก็ที่เชื่อศรัทธานะครับในการมูในการขอพรเนี่ยนะครับสามารถขอพรเทพเทวดาที่ท่านรักได้นะครับถ้าท่านมีของเก่ามามีบารมีเก่ามีทานบารมีมายังไงก็มีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภนะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงพระเกตุที่อยู่ในเรือนเงินนะครับทำให้การเงินของท่านสะพัดได้เพราะฉะนั้นต้องวางแผนเรื่องการเงินด้วยนะครับจังหวะที่2ลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะครับพระเกตุ โคจรไปสถิตในเรือนลาภะหรือเรือนโชคลาภเพราะนั้นนะครับชาวพิจิกในช่วงนี้นะครับเช่นเดียวกับชาวสิงห์นะครับสามารถขอพรเทพเทวดาได้ถ้ามีของเก่าของเดิมมามีทางบารมีมาโอกาสที่จะมีโชคมีลาภก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเป็นบริบทของวิถีชีวิตล่ะชาวพิจิกนะครับพระเกตุสถิตในเรือนลาภะช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภหาสตางค์นะครับได้การ support ขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาหลายช่องทางมากขึ้นนะครับภพลาภะเป็นภพแห่งกำไร การอะไรที่มันสำเร็จแบบง่ายๆนะครับแต่ชาวพิจิกนิดนึงดาวอังคารนะครับยังไม่ค่อยมีกำลังโคจรไปข้างหน้าเท่าไหร่เพราะนั้นจะต้อง boost energy boost พลังกายพลังใจขึ้นมาโอกาสที่ท่านจะปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับสตางค์ยังมีอยู่นะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การดูแบบนี้มันก็เป็นภาพรวมอาจจะไม่เหมือนการดูดวงส่วนบุคคลนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับฝากกดหัวใจใครอยากจะพูดคุยหรืออยากจะให้ดูเรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็เซฟคลิปนี้เก็บไว้กันได้นะครับแต่ขอพรเทพเทวดามีนิดนึงนะครับคือบางทีเราจะต้องมีของเดิมไปด้วยท่านถึงจะอำนวยอวยชัยให้มันสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับ ผมนะฮะเอกฐากรขอบคุณและสวัสดีครับ